ฮัลโหลกลูเกสวัสดีค่ะวันนี้นะคะนุชอยู่ที่ ปางอุ๋งแม่ฮ่องสอนนะคะนี่เรานั่งเรือมานี่นุชนอนเต็นท์นี่นะคะเมื่อคืน พานางมาเที่ยวไอ้กี พี่สาวนชนะนี่พี่สาวที่แท้ทรู <laughs> นี่ค่ะบรรยากาศดีมากเลยแบบ หมอกลอยเอื่อยๆอย่างนี้นะคะเย็นมากเมื่อเช้า13 องศาก็พอๆกับที่บ้านนะคะให้ดูหมอกนี่ค่ะ สวยมาก เราจะนั่งทะเล ชมบรรยากาศแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเราก็จะพักเต็นท์ตรงที่ ใกล้ๆกับแม่น้ำตรงนี้นะคะเต็นท์พักแบบนี้ ใหญ่มากเลยนะคะ500 บาท นอนได้ประมาณ3 คน4 คนก็นอนได้นะ แต่นอนในเต็นท์แบบไม่ต้องกลัวนะหนาวมากไม่ต้องกลัวหนาวนะ อุ่นมากร้อนเลยเมื่อคืน นี่บรรยากาศ สวยดีนะ คนมันเยอะมากเลยนะคะ ต้นนี้สวยมากเลยอยากได้
ล้อมาเลยลูกล้อมาเลยก้อยล้อ ล้อไม่ล้อได้แน่มันโง ล้อมาอีกล้อพุดเลย โอเค โอ้ยเก๊กจบได้
สวยอะอยากได้
ล้อคอมาเลย อย่าปิดอย่าปิด
บรรยากาศแพทย์จีนแล้วชัดๆ สวยมาก นี่วันนี้เรามาห้วยห้อมจะบอกว่า ห้วยห้อมไม่หนาวเลย เห็นป้ายบอกว่าห้วยห้อมหนาวมากไม่เห็นหนาวเลย ถามน้องคนที่ เขาอยู่โฮมสเตย์ น้องบอกว่าหนาวไหมคะไม่หนาวค่ะ นี่เป็นกาแฟเนาะพรุ่งนี้จะซื้อไปนี่ต้นอย่างวะ คุณครุนในต้นไรวะเดี๋ยวนะ ใบคุ้นๆอ่ะเนี่ยน้องต้นอย่างหาใบ หมดไฟก็มันใจแต่ต้นคุ้นๆ นี่คือกาแฟบ้านห้วยห้อม นี่กาแฟขึ้นชื่อของเขาเลยเนาะบ้านห้วยห้อมพวกนี้ลองซื้อไปชิมดูว่าอร่อยไหมมีใครเคยซื้อไปฝากมั้งนะจำไม่ได้ ใครไม่รู้ลุงชาแล้วมั้ง นั่นมันต้นอะไรอย่างนะตีนเป็ดหรือเปล่า เขา มาตีนเป็ดมาปลูกที่บ้านนี่ สุดยอดเลย นี่ค่ะ นี่คือกาแฟนะพวกนี้เราจะลองชิมดูเนี่ยวิวสวยเนาะถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้ เรา ถ้าเรามาตอน หน้าฝน น่าจะเขียว น่าจะเขียวมาก ป้ามริวัน ปุ่นมันบอกว่าคืนนี้ไปเก็บหน่วยฟักแมวกี่คนเดียวเด้อปะ ไปราคาพวกนั้นนะเนาะ เนี่ยฟักแมวไปราคาปุ่น สวยไหมสวยไหมสวยไหม นี่ค่ะบรรยากาศชิลมาก เมื่อกี้นั่นหลงไปบ้านอะไรไม่รู้โอ้ย ขึ้นดอยไปสูงมากไกลไกล จริงๆแล้วขึ้นมาแค่5 กิโลหลงไปเป็น 20-30 โล ที่นี่เขาบอกว่าเขาไม่ให้รับนักท่องเที่ยวแล้วนะ เหมือนบ้านนุชก็เหมือนกันนุชไม่รับแล้วนักท่องเที่ยวนุชกลัว ลูกค้าแคนเซิลหมดแล้ว ที่นี่เขาบอกว่ามาได้แต่ห้ามเพ่นพ่านในหมู่บ้าน เขาห้ามไปเที่ยวห้ามไปไหนอยู่ได้แต่เฉพาะบริเวณของบ้านเขาโฮมสเตย์เขา แล้วเธอจะมาเพื่อ รอโควิดหายแล้วค่อยมาหน้าฝนค่อยมาเนาะเนี่ยสวยตอนตุลาเข้าเหลืองน่าจะสวย ไปเที่ยวไหนก็ไม่ได้ ไม่สามารถ ไปนอนชิวๆเมื่อคืนนุชไปนอนปางอุ๋งมา ปด อยู่ในเต็นท์ งาแตกงาแตน แต่พอออกมาจากเต็นท์ก็ โอเคอยู่นะ หนาวอยู่13 องศา หนาวน้อยกว่าบ้านฉันหน่อย เตียงเพียบ วันนี้นุชไปออกจากปางอุ๋งมาแล้วนุชก็ไปเที่ยวบ้านรักไทยไป แวะมาหลายที่อยู่แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปบ้านรักไทยก็สวยเนาะจริงเรา ไปแวะบ้านรักไทยก็ดีเนาะที่เรา ผ่านเมื่อกี้ ตรงนั้นเขามีนักท่องเที่ยวเยอะอยู่นะที่บ้านรักไทยอ่ะ
ไปกินขาหมูหันโถมา
ใช่ กินเราไปกินขาหมูไปกินมันโถโคตร เลี่ยนมากอยากอ้วก จริงๆแล้วกินขาหมูกับมันโถนะ เลือกกินหมู มันโถกับขาหมูนี่ให้เลือกระหว่างหมูกระทะกับมันโถขาหมูนี่หมูกระทะนี่เลิศสุดนะ ไม่หัก แต่มันโถก็จ่างแจ๊ะแฮะอย่าง <laughs> ล้ำแจ๊ะหาเอา แข่งแค่ล้ำนะกันนะ ขาละ400กัน ก็อยากเห็นมันเขียวๆให้น่าจะสวยนะ มันเป็นตี้ไผ่หาเนี่ยรุ่นเนี้ยป่ะ บ้านหลังนี้สวย ทุ่งทุ่งบนปลายดอยนะ เที่ยวก่อนโควิดจะมา ถ้าโควิดมานะ ฉันว่างยาวเลยนะ ไปคุดผักกาดแล้วก็ไปปลูกผัก <laughs> เมื่อกี้ไปเที่ยวถ้ำปลามาซื้อกาผักมาเยอะแยะเลย โดนแน่ขุดถอนผักกาด ไม่มีลูกค้าไม่มีอะไรจะกิน กินผักกาดไปปลูกผักกินแล้ว คนไปหลายหลายแปลงแล้ว ตอนนี้ผักบุ้งออก แล้วอะไรนะถั่วฝักยาว มะระโอ้ออกเยอะแล้ว เหมือนโควิดปีที่แล้วเลยอะ เดจาวูมันกลับมาอีกแล้ว <laughs> คราวที่แล้ว อะไรนะคราวที่แล้วปลูกผักตอนโควิด อันนี้ก็ปลูกผักกินตอนโควิดเหมือนกัน ปางอู่เมื่อคืนคนก็เยอะเหมือนกันนะ ไปล่องเรือก็สนุกดีอะ โอ้ยขับรถมานี่โคตรไกลเลยนะขึ้นดอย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 พรุ่งนี้ขี้เกียจกลับเชียงใหม่ โดนกักบริเวณ14 วันกลับบ้าน ไปไหนไม่ได้เลยอ่ะมัน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นี่สูจะไปนั่งมินมินเมาเหล้าอยู่มันนั่งนี่นะจัดหลัดลงนี่เลยไม่มีอย่างก้านสักอย่างเลยเขาเนี่ย เบ่งต้องคอกหมูนะสวย เนี่ยหมู่บ้านนะหมู่บ้านเขาสวยนะ หมู่บ้านเขาสวยนะอันนี้ห้อง นี่นอนได้3 คน สเวปสเวปสเวปคนละ400 บาท น้องเขาบอกว่า มีกับข้าว3 อย่างมีผัดผัก ไข่เจียว แล้วก็ อะไรสักอย่างนี่แหละ สั่งเพิ่มได้ไหมเขาบอกว่าได้สั่งเพิ่มก็มีแค่3 อย่างนะ นี่กาแฟกาแฟ เฮ้ย เสียงอะไรเงี้ยวเงี้ยว แมว เนี่ยกาแฟกาแฟกาแฟกำลังเก็บได้แล้วนะโอ้ยยังจะไปเก็บนะบุญโคไปกัน ดูกาแฟมันสวยเนาะ กาแฟห้วยเฮานี่มันขึ้นชื่อเนาะโอ้ยนี่มันเป็นลานกลางเต็นท์หรือเปล่าเนี่ย ดูหมู่บ้านโอ้ยทางขึ้นดอยตรงนู้น อะไรอะเสียงอะไรอะ นี่อะโวคาโดนะเนี่ยดอกอะโวคาโด ที่สี่เหลี่ยมนะเฮ้ย บนข้างบนนั้นก็น่าจะเป็นโฮมสเตย์นะเนี่ยตรงข้างนั้นนะ เนี่ย น่าจะเป็นโฮมสเตย์เหมือนกัน ตรงนี้น่าจะเป็นลานกางเต็นท์ เขาทำอะไรกันบ้าง เสื้อเขียวนั่นนักท่องเที่ยวหรือเปล่า ไม่ใช่มั้ง ไอ้นี่น่าจะเป็นลานกางเต็นท์โอ้นี่ลานนี่ ที่ขาวๆนี่เขาปลูกกาแฟนะนั่นตรง ลานนี่เขาเอาไปตักกาแฟ หมู่บ้าน เขาน่าไปเที่ยวเนาะสวยดีบ้านหลังนี้ อะไรวะ อ๋อ แมว แมว แมวอยู่ในโค ที่นี่มีน้ำอุ่นด้วย อุ้ยใครหักขนาดเด้อขี่รถไม้นะขี่เองใครหักเอง มาที่นี่ก็ไม่ต่างจากกักบริเวณใช่ไหม <laughs> ไปไหนไม่ได้อยู่ในนี้ แน่กับข้าวอันนี้ไม่เกี่ยวนะนี่เซเว่นนะ ผัดอะไรอย่างนะ
ผัดถั่ว
ผัดถั่ว ไข่เจียว หมูนี่ของเรา
แกงเลียง
แม่นปะ
แม่นละ แกงเลียง
แกงเลียงกะของตักก็เลียงอย่างนี้
อืม แกงเลียงปีนะจ๊ะ <laughs> แกงเลียงปี
อันนี้กิน แกง
แกงเลียงก็จิ้มดูแล้ว
อ๋อต้นมันแกงเลียง อันนี้น้ำพริกปลากระป๋อง
น้ำพริกปลากระป๋อง
อันนี้อาหารเย็นที่เขาให้เรามานะคะน้ำนี่ค่ะ เขาบอกว่าไม่อิ่มบอกได้นะคะ น่ารักมาก ล้ำก่อน
อร่อยมาก
<laughs> ฮัลโหลกูเกสวัสดีค่ะวันนี้นะคะนุชอยู่ที่ ปางอุ๋งแม่ฮ่องสอนนะคะนี่เรานั่งเรือมานี่นุชนอนเต็นท์นี่นะคะเมื่อคืน พานางมาเที่ยวไอ้กี พี่สาวนชนะนี่พี่สาวที่แท้ทรู <laughs> นี่ค่ะบรรยากาศดีมากมีแบบ หมอกลอยเอื่อยๆอย่างนี้นะคะเย็นมากเมื่อเช้า13องศาก็พอๆกับที่บ้านนะคะให้ดูหมอกนี่ค่ะ สวยมาก เราจะนั่งทะเล ชมบรรยากาศแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเราก็จะพักเต็นท์ตรงที่ ใกล้ๆกับแม่น้ำตรงนี้นะคะเต็นท์พักแบบนี้ ใหญ่มากเลยนะคะ500 บาท นอนได้ประมาณ3 คน4 คนก็นอนได้นะ แต่นอนในเต็นท์แบบไม่ต้องกลัวนะหนาวมากไม่ต้องกลัวหนาวนะ อุ่นมากร้อนเลยเมื่อคืน นี่บรรยากาศ สวยดีนะ คนมันเยอะมากเลยนะคะ
เหมือนน้ำเปรย์ ล้อมาเลย
ต้นนี้สวยมากเลยอยากได้
ล้อมาเลยลูกล้อมาเลยค่อยล้อ ล้อไม่ล้อได้แน่นโอ้ ล้อมาอีกล้อพุดเลยเออโอเค ไว้เด็กจบได้
สวยอะอยากได้
เออล้อคอมันเลย อย่าปิดอย่าปิด
บรรยากาศประเทศจีนเลยชัดๆ สวยมาก
พาให้ใจหม่นหมอง